อาการตันครับ เติมน้ำยาเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบครับ เสียบไว้ ประมาณ ครึ่งวันครับ ตอนแว็กแว็กแล้วไม่รั่ว พอเติมน้ำยาเข้าไปเย็นปกติครับ เสียบไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ กลับมาดูน้ำยา เหลือติดลบครับผม น่าจะประมาณลบยี่สิบครับ ปล่อยน้ำยาออกเหลือนิดเดียว แต่พอแว็กอีกทีหนึ่ง อ้าว งงเลยครับ น้ำยา พุ่งขึ้นไปประมาณ เกือบหกสิบปอนด์ครับ อาการแบบนี้ครับ เดาได้เลยว่าตันครับผม เราเลยใช้น้ำยานะครับ เอฟ เก้าพัน ครับ ไล่อีกครับ ไล่เฉพาะ ท่อเย็นครับผม ท่อร้อน น่าจะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเชื่อมช่อง ฟิตนะครับ หรือว่า อี แวป ครับผม เชื่อม อี แวป แล้วก็เราไม่ได้ไล่ครับ เราก็ทำการอัดแล้วก็ อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ไล่ระบบเลยครับ นี่น่าจะตันครับ ดูเสียงครับ น้ำเหลืองนะครับ น้ำยาด้วยนะครับ อ่า ต้องเอาให้มันแบบออกดีๆครับ อันนี้มีติดขัดติดขัดนะครับ ถ้าออกแบบนี้สบายครับ แต่ถ้าติดขัดติดขัดเนี่ยแสดงว่าตันอยู่ครับ น้ำยาที่ออกมามันก็จะตันครับ ไล่ไปครับ ไล่ไป นี่ผมไล่จากท่อใหญ่นะครับ นะ ไล่จากท่อใหญ่ไปหาท่อเล็กนะครับ ว่าเวลาเราไล่ท่อเล็กปุ๊บ เชื่อมท่อเล็กส่วนมากมันจะ ตันครับผม มันบางครับ ผมเลยไล่ต่อจาก ท่อใหญ่ครับ ไปหาท่อเล็กแทนครับ มันจะไวหน่อยครับ แรงด้วยเวลาเราอัดน้ำยาเข้าไปครับ ถ้าดังแบบนี้เนี่ยโอเคเลยครับ แต่ถ้ามันดังเงี้ยไม่ไหวครับ จะรอดไหม ถ้าแบบนี้สุดยอดเลยครับ ถ้าดังแบบนี้ครับแสดงว่าไม่ตันครับ ภาวนาครับภาวนา มันสะดุดนะครับ เวลาเราเติมน้ำยาเข้าไปครับ ลองมาไล่ดูนะครับ ลองมาไล่ดูนะครับ ไล่ท่ออุดตันครับ วิธีสังเกตว่า มันตันหรือไม่ตันครับ แบบไหนดีนะครับ บางทีถ้ามันติดขัดอย่างนี้ครับ ก็คือยังไม่ผ่านนะครับ แบบนี้คือน้ำยามันยังอยู่ในท่อเราอยู่ครับ เราต้องไล่ออกมาเพราะว่า อ่า เอฟ เก้าพัน ก็คือถ้าเราคว่ำปุ๊บ มันจะเอาของเหลวเข้าไปครับ เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เข้าไป นะ เดี๋ยวทำไมมันเบลอ ครับเบอร์นะ เอฟ เก้าพัน นะครับ ก็คือถ้าเราคว่ำถัง มันจะมีของเหลวเป็นน้ำครับ ไหลเข้าไปในท่อนะครับ แล้วก็พอเราไหลได้ประมาณช่วงหนึ่งครับ นับเอานะครับ ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เราก็ตั้งถังขึ้น มันคือมันจะเอาก๊าซที่เป็นลมครับ เข้าไปไล่น้ำที่อยู่ในช่องฟิตหรือว่า อี แวป อยู่ในท่อทองแดงต่างๆนะครับ ออกมาทางท่อเย็นนะครับ ออกมาทางเนี่ยครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้เริ่มมีลมแล้วครับ จะไม่มีน้ำครับ เราต้องไล่ออกให้หมดนะครับ ไม่งั้น มันจะไปผสมน้ำยากับ นะ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ ครับ ที่อยู่ในคอมนะครับ ครับ ต้องไล่ให้เหลือแต่ลมครับผม เดี๋ยวลองเล่นดูครับ ครับถ้าเหลือแต่ลมเนี่ยโอเคครับ แต่ถ้ามีน้ำไม่ได้นะครับ เราเอาน้ำยาออกให้หมดครับ น้ำยาใกล้หมดแล้วครับ ถ้ามีแต่ลมเราก็สามารถ เชื่อมแล้วก็ ทำแว็กใหม่ครับทำระบบใหม่ก็ผ่านแล้วครับ ลองดูนะครับลองไปทำดูครับ วิธีเช็คครับว่า ตันหรือไม่ตันครับ ต้องไล่ระบบก่อนเติมน้ำยาครับ